ทำไมเรียนคณะรัฐศาสตร์คะสาเหตุ
ก็คือเป็นจริงๆรัฐศาสตร์เอ่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันเหมือนกับอยู่แวดล้อมทั้งบริหารทั้งเอกชนด้วยทั้งเรื่องของรัฐด้วยแล้วก็การบริหารทั้งเรื่องทรัพยากรบุคคลหรือเรื่องการเงินคือมันเรียนครอบคลุมในทุกๆด้านหลายๆอย่างอะค่ะเพราะว่าอย่างตอนตรีเนี่ยขวัญก็เรียนนิเทศตอนโทขวัญเรียนบริหารเพราะฉะนั้นตอนที่ขวัญเรียนเอกขวัญก็อยากเรียนอะไรที่มันสามารถครอบคลุมไปในเรื่องที่เราไม่รู้ให้มันลงลึกขึ้นได้
ค่ะหลายคนแซวว่าจะเป็นนักการเมืองหญิงไหมคะอะไรอย่างเงี้ยรัฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องเรื่องในอนาคตก็คืออีกเรื่องหนึ่งอะค่ะแต่ว่าตอนนี้ประโยชน์ของการเรียนก็คือเราได้อะไรจากจากสิ่งที่เราเรียนก็คือขวัญได้มากกว่าการที่ว่าขวัญ เมื่อวานตอนที่เราเรียนตรีหรือว่าตอนที่เราเรียนโทมันเป็นศาสตร์อีกแขนงหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องเติมเต็มอาหารสมองให้กับตัวเราอะค่ะ
ค่ะแสดงว่าอนาคตเนาะที่พี่ขวัญบอกไม่แน่ ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือว่า
คือเรื่องการเมืองอะขวัญไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวอะไรตรงนั้นหรอกเพราะว่า เออมันเป็นเรื่องที่เรายังคาดเดาไม่ได้อะค่ะแต่สิ่งที่เราคาดเดาได้ก็คือตอนนี้เราเอาความรู้ของเรามาประกอบกับวิชาชีพในเรื่องของเครื่องสำอางในเรื่องของการกระจายส่งออกต่างประเทศหรือว่าการดูแลสัมมาอาชีพของเราให้มัน มันอยู่ได้ยาวแล้วมั่นคงขึ้นดีกว่าค่ะ
อย่างนี้คุณแม่ภูมิใจไหมแม่แม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่คุณแม่กับคุณพ่อก็ก็ภูมิใจเพราะว่าเหมือนกับก่อนที่ขวัญจะเรียนนะคะเราก็ถามคุณแม่อะไรเงี้ยคุณแม่คือขวัญน่ะโตมาโดยการที่คุณแม่กับคุณพ่อไม่เคยบังคับ แต่ก็จะพูดว่าอะไรควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ตัวเราเองอย่างอย่างขวัญขวัญคิดว่าเราคือลูกคนสุดท้องอะค่ะเราก็อยากจะทำอะไรที่มันสูงสุดในเรื่องการศึกษาให้กับคุณพ่อเราคุณแม่เราอย่างคุณพ่อขวัญน่ะเรา เราไม่มีโอกาสทำให้ท่านเห็นใช่ไหม เพราะฉะนั้นขวัญเหลือแค่คุณแม่คนเดียว ขวัญก็อยากทำให้มันเต็มที่สุดความสามารถที่ลูกคนหนึ่งจะทำได้ อย่างน้อยก็คือเรื่องการศึกษานี่แหละ เพราะว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่เหมือนกำแพงเหมือนเป็นกรอบป้องกันในชีวิตเราอะค่ะ
ค่ะอันนี้
ภาคภูมิใจแค่ไหนคะวันนี้มีคำว่าด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์อุษามณีนะ
คือขวัญภาคภูมิใจจาก จากการเรียนจากสังคมจากครูบาอาจารย์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในชีวิตขวัญ แต่ว่า เอ่อคำคำนำหน้าที่มันมาอยู่ข้างหน้าค่ะถ้าเกิดว่าขวัญไม่รู้จักเอา เอาองค์ความรู้ประกอบโดยรวมมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวขวัญอ่ะมันก็คงไม่ได้อะไร แต่สิ่งที่เราจะต้องได้อะไรหลังจากนี้ก็คือเราเรียนไปแล้วอะค่ะเราจะเอามาปรับ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงในอาชีพในสัมมาอาชีพเราหรือว่ากับบุคคลรอบข้างเราได้ยังไงได้บ้าง
จะจะบอกคุณพ่อในใจเลยไหมคะบอกว่าเออนี่ลูกมีแบบปริญญามาแล้วเป็นด็อกเตอร์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นของขวัญให้คุณพ่อเลยไหม
ใช่ก็ก็ทำให้คุณพ่อค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็ไม่เคยขออะไรเนอะนอกจากเขาก็จะแบบว่าให้ไปเรียนแต่เช้าให้เรียนให้สูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยก็ สูงสุดแล้วค่ะ
ค่ะดีใจน้ำตาคลอเลยไหมเออค่ะก็ก็ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้ตัวขวัญเองด้วยเนาะอืมพี่อยากฟังตอนที่มันท้อสุดที่ขวัญแบบโอ๊ยไม่ไหวละที่ขวัญบอกว่าจนได้จนได้จบอ่ะเออยังไงเออ
อ๋อตอนสอบอ่ะ
อืม
ก็แบบว่าก็อาจารย์อาจารย์แบบว่าเคร่งเครียดมากอ่ะเออดูไม่ได้อันนี้ผิดเดี๋ยวไม่ผ่านแบบว้ายเลยแบบกรี๊ดอ่ะทุกคนกรี๊ดวันละร้อยรอบนะขวัญกรี๊ดวันละสองร้อยรอบแต่ก็เอาเถอะค่ะเรา
จริงเหรอ เหรอ
เรามีหน้าที่ทำแก้ให้มันถูกทำไปเถอะเพราะว่าอาจารย์ทุกท่านเขาไม่ได้ใจร้ายกับเราที่จะให้เราตกหรอก ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ทำใหม่จนกว่ามันจะผ่านสุดท้ายมันก็จะเป็นของเราค่ะ
ค่ะมันเป็นน้ำตาแห่งความภูมิใจเนาะ คือคือแบบว่าเราแบบซึ้งใจตัวเองไหมคะแบบนับถือใจตัวเองไหมที่แบบผ่านมาได้ทุกอย่างจนวันนี้เขาเป็นด็อกเตอร์ละอืม
คือคือคือส่วนตัวเรามันก็อย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าแบบขวัญจะบอกว่าอย่างคนไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ตัวนะอันไหนที่เราอยากทำให้เขาได้ในตอนที่เขาเห็นนะทำไปเถอะเพราะว่าอย่างตัวขวัญอะขวัญขวัญไม่ได้มีโอกาสที่คุณพ่อมาอยู่ข้างๆไงเราก็ เนาะแต่คือคนอื่นที่ไม่ได้เป็นเหมือนขวัญอะทำไปก่อนไม่อย่างนั้นเขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกของขวัญตอนนี้หรอกอย่าเข้าใจความรู้สึกของขวัญตอนนี้เลย อืม
ค่ะก็ อยากอยากจะบอกอะไรไหมคะแบบศิลปินดาราหลายคนก็บอกฉันงานยุ่งบางคนก็อาจจะแบบไม่เรียนไม่จบหรือรุ่นน้องรุ่นลูกอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกไงบ้างคะ
ก็ อืมคืออยู่ที่ อยู่ที่ทัศนคติอะนะคะแล้วก็อยู่ที่แวดล้อมด้วยขวัญก็กว่าขวัญจะเรียนจบมามันก็ ไม่ใช่ว่าง่ายหรอกขวัญก็แบบ เออผ่านอะไรมาเยอะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ขวัญอยากให้ทุกคนคิดก็คือเราต้องมีหลักในการใช้ชีวิตอะค่ะอย่างอย่างขวัญนะขวัญคิดว่าการเรียนกับการทำงานอะมันต้องควบคู่ไปด้วยกันเหมือนกับขาเราอะ เรามีขาสองข้างข้างซ้ายกับข้างขวามันไม่มีทางที่เราจะเดินในข้างขวาข้างเดียวมันก็เหมือนกับว่าคนเรามันไม่มีทางที่จะ ทำงานอย่างเดียวหาเงินอย่างเดียวแต่คุณไม่หาความรู้อะไรเข้าตัวเลยหรือว่าคนไหนที่แบบแก่เรียนแต่คุณไม่เอาความรู้ของคนไปทำงานมันก็ไม่ก่อประโยชน์เพราะฉะนั้นเรื่ององค์ความรู้กับเรื่องการทำงานมันเป็นสิ่งที่มันประจวบที่มันจะต้องทำควบคู่กันอ่ะ อืม
ค่ะอันนี้คนทางบ้านฝากถามค่ะขวัญมีบ้านมีรถมีด็อกเตอร์แล้วเมื่อไหร่มีแฟนคะ เป็นแฟนฝากถาม เมื่อไหร่มีแฟนถามลุงนิดนึง
ก็เดี๋ยวถึงเวลาก็ถ้าใช่ก็มาเองค่ะเราก็ไม่รีบ
ตอนนี้มีคุยไหมเอ่ย
ไม่มีคุยอะค่ะใช่
หรอ ก็คือไปยินดีนี่ก็ยินดีกับแม่กับครอบครัวจบเลย
จ้ะ
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์เออมีใครเซอร์ไพรส์เอาช่อ
มีมีเซอร์ไพรส์เออ
อ๋อเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะแม่ไม่ตื่นค่ะ
ดอกไม้
อ่ะจริง
จริงเพราะว่าลงมาเปิดมาแอร์ห้องแม่เย็นฉ่ำเพราะว่าบ้านหนูการนอนมันเป็นเรื่องสำคัญ
อ่ะ แล้วแล้วแม่ก็คือ
นอนอยู่ตอนนี้ยังนอนอยู่
เราจะมาไหมคะตอนรับ
ไม่รู้เขาเหมือนกัน ก็
อันนี้จริงไหมเนี่ย
นอกรอบจริงอ้าวเพราะแม่เขาจะบอกบอกว่าโตแล้วเลี้ยงมาให้โตให้ทำอะไรเองเป็น ก็เนี่ยเป็นแล้วค่ะมาคนเดียวเลยเฉิดฉาย
ไม่มีแบบมันต้องมีซีนแบบชายหนุ่มถือช่อดอกไม้มายินดีบัณฑิตอะไรเงี้ย
เออใช่ โนไม่ต้องค่ะผู้ชายไม่ต้องหนูอยู่ได้หนู
ไม่มีซีน
survive พอ
อ๋อ
ไม่มีซีนอะไรทั้งนั้นเลยวันนี้ซีนหาตัวเอง
no scene ค่ะนี่คือเราเรียนจบแล้วไม่ต้องมีผู้มา scene เรื่องมีผู้เอาไว้แต่งงานนู่นอันนี้งานรับปริญญาหนู
อ๋อ สรุปด็อกเตอร์โสดอยู่ไหมคะด็อกเตอร์ตอนนี้
โสดค่ะ
จีบได้ไหมด็อกเตอร์ขวัญอุษามณี
จีบได้ถ้ามันพอ
ตำนานเวอร์ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขวัญมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เพราะจะได้ insert เจ้าตัวเนี่ย